สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะกะอันนี้ก็คือเป็นมือที่สองเนาะหลังจากที่ว่าเฮาลงมือสร้างเฮือนให้กับทางครอบครัวของคนแคะหรือว่าครอบครัวของเอื่อยเคินเนาะพี่น้องเนาะต้องได้เอิ้นว่าเอื่อยเนาะเพราะว่าอายุของเพิ่นนี่แก่กว่าเบาดำหลายเติบเนาะ ก็คือ เมื่อวานนี่ก็ได้ท้ายให้เบิ่งไปแล้วเนาะคร่าวๆว่ามันไปฮอดไสแล้วมื้อนี้กะสิเมื่ออัปเดตให้เบิ่งอีกตืมเนาะว่าตอนนี้นี่มันไปฮอดไสแล้วไกลๆจะสำเร็จแล้วบ่เหลืออีกประมาณเท่าใดเท่าใดสิสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะกะเกียมไปเบิ่งอยู่พุ่นพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ นะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็มาฮอดที่สถานที่ตั้งเฮือนของเอเคินเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นี่ กะตัวที่เห็นอยู่นี่น่ะเนาะก็คือเฮือนของเพิ่นพี่น้อง เนาะ มื้อนี้เนาะที่เฮาเห็นเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นหลังคาเนาะพี่น้องหลังคานี่มุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ งามอยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่ หลังคากับพื้นนี่ก็คือปูแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิย่างให้เบิ่งกันหลายๆมุมเนาะพี่น้อง นี่ เนาะ นี่มุมนี้นี่งามเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนเป็นขนาด3 คูณ 3 เมตรเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า ได้หลายสมควรแล้วเนาะนี่มื้อนี้ หลังคาก็ตีโค้งตีมันยังเป็นที่เรียบร้อยมุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็พื้นก็ เรียบร้อยแล้วเนาะ เนาะ ก็ถือว่างามพอสมควรนะพี่น้องเนาะนี่เบิ่งจากมุมนี่ก็โอเคเนาะนี่ นะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งไกลๆนะพี่น้องเนาะ กะหนทางนี่ก็ค่อนข้างจะลำบากนึงนะเพราะว่าเมื่อวานนี่ฝนตกพี่น้อง นี่ ก็เลยว่าเป็นแบบนี้เนาะ แบบเป็นขี้ตมเป็นแม่ยังหมดเนาะเพราะว่ารถเพิ่นเข้ามานี่มาดุดดินมากวาดดินให้เพิ่นเนาะ นี่ เนาะ นี่เนาะ กะในสร้างเพิ่นก็กำลังใช้ไม้เส้นฝาเนาะตอนนี้ นี่ เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งพื้นเนาะพี่น้อง นี่ งามงามเนาะสำหรับเพื่อนหลังนี้พื้นมันนี่ ใส่ได้อย่าง ลงตัวเนาะนี่ โอ้เท่าพี่น้องนี่
ตัดตัวนั้นก่อน
แนบยางคักเนาะ
บักเดี๋ยวมัน ได้อีได้นั่นอีไหน ไม่เอาไอ้ได้แปลงอัน
สีด่านก็คือแนบแบบนี้ทั้งหมดนะพี่น้องเนาะนี่
เดี๋ยว
สีด่านคือแนบโอ้ทนละเอียดพี่น้องนี่
ทำนี่เนาะ
พื้นมันก็งามงามพี่น้อง นี่เนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นทั้งหลังคาเนาะพี่น้อง
เดียวคุณ
ไม้นี่ก็โอ้โทษพี่น้องเอ้ยตามสไตล์เนาะ เฮ็ดเฮือนแต่ละหลังนี่ก็คือหมดไม้ไปหลายเติบ หลังนี่ก็เครื่องคิ้วแล้วก็กับโตเก่าที่ยังเหลืออีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็หลายเติบ
30เหรียญ
ประมาณ30เหลี่ยมเนาะพี่น้องเนาะเป็นไม้5 เมตร อ๋อนี่เนาะไม้ใช้หลายขนาด สังกะสีก็ ละเอียดนะพี่น้องนี่
8
นะ
193
นี่ก็ตอนนี้เนาะทางในสร้างมันก็กำลังสิใส่ไม้เส้นฝา
193 เด้อ
เนาะ ก็คือแทกเบิดนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะก่อนจะเฮ็ดมันยังก็นี่
บ่แทกอะ ลืม
แทกหานให้มันเสมอหานให้มันครึ่งกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จึงสิติด
อันนี้ ถือวันนี้เลย
ตามหลัง นี่
เอา193เหมือนกันเด้อมันถือหัน
ตัวนี้เป็น ไม้ที่นายช่างเพิ่นกะเกียมไว้สิเฮ็ดประตูเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ตัวนี้ คือไม้เส้นฝาพี่น้อง แต่หากยังบ่ทันได้ใส่เนาะกำลังกะเกียมแทกแล้วก็ตัดเกียมสิใส่เดี๋ยวนี้แหละ ตัวนี้ เป็นไม้แนบเนาะ ฝายังบ่ทันใส่แต่ว่าเกียมไม้แนบปะไว้แล้วพี่น้อง เนาะ นี่ ก็สิประมาณนี้เนาะ แล้วก็เนาะที่หลายๆคนถามเขามาว่าเฮือนเพิ่นนี่มีต้นไม้แม่งแด้เนาะ ตัวนี้เป็นต้นมะขามเนาะพี่น้องเนาะอ้อมหอบเฮือนแล้วก็อันนี้เป็นต้นมะม่วงเนาะมะม่วงนี่ก็เพิ่นก็ปลูกไว้เวลามันสุกมันนั่นมาก็เก็บไปแลกข้าวแลกน้ำพอได้กินได้นั่นเนาะ แล้วก็มาทางนี้พี่น้อง นี่ อันนี้ก็มีต้นมะเขือเนาะ แล้วก็นี่หลากหลายอย่างอันนี้ต้นมักสีดา อันนี้ต้นมักมี่เป็นแล้วพี่น้องเนาะนี่ ต้นมักมี่แล้วก็อันพุ่นก็คือต้นมักมี่พี่น้อง เนาะอ้อมเฮือนเพิ่นก็มีแต่ต้นไม้นะพี่น้องเนาะต้นไม้กินหมากนี่ เนาะแต่บ่ฮู้ว่าแม่นของเพิ่นหรือบ่เนาะ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ถามเพิ่นเทื่อ อันนี้มันของเฮาบ่อันต้นไม้เนี่ย
แม่นว่ามัก
แม่นอ่ะ
มีของเฮาวะ
แม่นเนาะเพิ่นว่าแม่นของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะพี่น้องเนาะที่ว่าเพิ่นปลูกต้นไม้กินหมากไว้อ้อมๆเฮือนเพิ่นนี่ มันสุกมากอะเอาไปกินเอาไปขายได้เนาะ
ได้
โอเคนะท่านผู้ชมตอนนี้เรากลับมาอยู่กับครอบครัวของทางเอ่ยเคินและไอ้คำเฟืองเนาะสบายดีเด้
สบายดี
สบายดีท่านผู้ชมเนาะก็ <laughs> เป็นอะไรเฮือนไก่ๆสิแล้วเราดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจ
เพื่อนก็งามเลย
งามอยู่เนาะมักบ่
งาม มา
<laughs> ยิ้มบ่ฮุบเลยท่านผู้ชมนี่ เอื้อยเพิ่นนี่ยิ้มบ่ฮุบเลยเนาะ เอ้ย สิมีบ่อนดีบ่อนหลับบ่อนนอนดีแล้วเนาะบ่ได้ทำฝนทำนั่นแล้ว
มีบัดดีบัดนอน หักษาไว้แล้ว
มีหลายคนเพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นเจ้านึ่งข้าวว่าซั่น ตอนแลงนี่เฮาบ่นึ่งข้าวอ่ะ บ่นึ่งอ่ะ บ่นึ่งกินข้าวเย็น
กินข้าว
โอ้นะท่านผู้ชม คือสำหรับตอนแลงนี่เพิ่นสิบ่นึ่งข้าวเนาะ สิพากันกินข้าวเย็นทุกๆมื้ออะ มีแต่ตื่นเช้ามาแล้วก็จังนึ่งตอนเช้า
มียาม นึ่งข้าว
แต่ว่าแต่งกินนี่แต่งตลอดเนาะ
แต่ง
มื้อนี้ได้เฮ็ดมาหยังกิน
กินแต่ หยัง
เฮ็ดหยัง
กินแต่ หอย
กินหอย
กิน
หอยอันที่ไปเก็บมามื้อนั้นยังบ่ทันหมดอ่ะ
หมดแล้ว หมด หมดตอนแลงแล้ว
หมดตอนแลงนี่ ตอนแลงนี่ก็กินหอยตืม
กินหอย
ตอนเช้าก็กินหอย ตอนสายก็กินหอย ตอนแลงก็กินหอยตืม
หมู
กินแม่
หมู
คือว่ามักกินหอยแต่ว่า
เดี๋ยวนี้ก็หมดแล้ว
เนาะก็สิประมาณนั้นนะท่านผู้ชมเนาะ คือ หลายๆคนเพิ่นว่าอยากเห็นนึ่งข้าวนึ่งนั่นก็คือแบบตอนแลงนี่เพิ่นสิบ่นึ่งข้าวเนาะพี่น้องเนาะ สินึ่งแต่ตอนเช้าตอนแลงนี่ก็สิมีแต่แต่งคบแต่งกินแต่ว่าตอนนี้ก็ ยังบ่ทันฮอดเวลาเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ4 โมง 5 โมงยังบ่ทันได้แลงบ่ทันได้แต่งคบแต่งกินเนาะก็อาจสิบ่ได้ถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งก็ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
เนาะก็สิประมาณนั้นเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้มาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วเนาะ เฮือนก็ไกลๆสิแล้วแล้วมื้ออื่นนี่น่าจะสำเร็จเนาะ เฮือนแล้วนี่เกื้อนกลางเมฆเลย
เกิน
สิผ่านมั้ย สิผ่านมั้ย ทันเชื่อง
เที่ยวเชียงป่า พัดเชียวป่า เฮ็ดเพื่อแรง
เฮ็ดไฟแรง
อึกบุดก็ต้องเลย
ปุ่นกระตั้งปุ่นกระตั้งเลยเจ้ป้าจีเพลิงปุ่นกระตั้ง
นะท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นครูที่ว่า มีความสุขเป็นครูที่ว่าน่าฮักแหละพากันยิ้มพากันหัวตลอดเนาะ ก็ สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ นะท่านผู้ชมตอนนี้เฮาก็กลับมาฮอดเฮือนของเฮาเป็นเทียบห้อยแต่ว่ามื้อนี้หั่นพิเศษกว่าทุกๆมื้อเนาะพี่น้องเนาะคือแบบตะกี้เนาะ ทาง ครอบครัวของไอ้เคินเพิ่นหั่นเพิ่นได้ยื่นตอนนี้มาให้เนาะ เพิ่น ชื่อว่าแนวใดแบบ เกี่ยวกับเป็นโชคเป็นลาภเนี่ยเนาะก็คือเพิ่นได้บอกเลขมา ข้าพเจ้าก็เป็นคนหนึ่งเนาะที่ว่าบ่เคยเล่นเลขบ่เคยเล่นหวยแต่ว่ามื้อนี้เนาะ เพิ่น บอกมาแล้วก็สิลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะบางทีมันอาจสิเป็นโชคเป็นลาภของเฮาอันนี้ก็บ่ฮู้เนาะก็สิลองเบิ่งพี่น้อง ก็บ่เคยแบบนี้เนาะแต่ว่าอยากลองเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิลองออกไปซื้อเลขแล้วก็เฮาถ่าไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิเป็นแนวใดหั่นน่ะเนาะ เพิ่นบอกมาเนาะพี่น้องเนาะ โอเคนะท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยเนาะซื้อมาแล้วเป็นเทียมห้อยแต่ว่าข้าพเจ้าบ่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งดอกเนาะข้าพเจ้าฮู้ผู้เดียวพอเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นแนวใดก็รอลุ้นรอติดตามกันต่อไปเนาะมื้ออื่นเดี๋ยวสิแจ้งให้สำหรับมื้อนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั้นก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี ไปลุ้นนำกันนะพี่น้องเนาะ